เคยรู้สึกไหมครับว่าปฏิทินในแต่ละวันของเราเนี่ย มันเต็มไปด้วยเรื่องด่วน แต่กลับไม่มีเรื่องสำคัญเลย ตื่นเช้ามายังไม่ทันได้จิบกาแฟดีๆเลยนะครับ เสียงแจ้งเตือนในโทรศัพท์ก็ดังไม่หยุด
มาแล้วใช่ไหมคะ
มาแล้วครับ พนักงานรอการตัดสินใจ ลูกค้ามีปัญหาทุกอย่างวิ่งเข้ามาหาเราเหมือนเราเป็นแบบว่าศูนย์กลางของพายุหมุนเลย
แล้วที่น่ากลัวก็คือ เรามักจะรู้สึกดีกับความวุ่นวายนั้นด้วยซ้ำนะคะ มันทำให้เรารู้สึกว่าตัวเองสำคัญ รู้สึกว่าเรากำลังทำงานหนัก
ใช่ครับ ใช่เลย
แต่ถ้าเราถอยออกมามองจริง ๆ นะคะ ความรู้สึกยุ่งตลอดเวลานั้นน่ะ อาจเป็นแค่สัญญาณที่บอกว่าธุรกิจของเราแค่ยังไม่ตาย แต่ไม่ได้หมายความว่ามันกำลังเติบโตเลยสักนิดเดียวค่ะ
โอ้โห ประเด็นนั้นน่าสนใจมากครับคำว่าไม่ตายกับเติบโตเนี่ย มันต่างกันลิบลับเลยนะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันในประเด็นนี้ว่าทำไมวันที่เจ้าของธุรกิจเลิกสวมบทบาทนักดับเพลิง ถึงเป็นวันแรกที่ธุรกิจได้เริ่มเติบโตอย่างแท้จริง เอาละครับ มาเริ่มกันที่ประเด็นแรกเลยดีกว่าผมว่าเจ้าของธุรกิจหลายคนเนี่ยลึกๆแล้วภูมิใจนะ กับการเป็นคนแก้ปัญหาเก่ง
เป็น The Fixer ของบริษัท
ใช่ The Fixer มีอะไรเกิดขึ้นทุกคนต้องวิ่งมาหาเรา แล้วเราก็สามารถสะสางทุกอย่างได้ มันเหมือนเราได้สวมบทฮีโร่เลยนะครับ
ใช่ค่ะ และนั่นแหละค่ะ คือกับดักของฮีโร่ที่อันตรายที่สุดเลย
กับดักเหรอครับ
ค่ะ เพราะความภาคภูมิใจนั้นน่ะ มันวางอยู่บนพื้นที่ที่ผิดที่ การที่เราต้องลงไปแก้ปัญหาเดิมๆซ้ำๆ มันไม่ได้แปลว่าเราเก่ง แต่มันเป็นข้อพิสูจน์ที่ชัดเจนที่สุดเลยค่ะว่า ระบบของเรามันห่วย
อือหือ
เรากำลังใช้พลังงานและเวลาชีวิตของตัวเอง ไปอุดรูรั่วของเรือลำที่ชื่อว่าบริษัท แทนที่จะใช้เวลานั้นไปกับการออกแบบเรือลำใหม่ที่ดีกว่า
พอพูดแบบนี้แล้วเห็นภาพเลยครับ เหมือนเราภูมิใจที่ตัวเองวิทน้ำออกจากเรือที่มันรั่วได้เร็วมาก แต่ไม่เคยตั้งคำถามเลยว่าทำไมเรือมันถึงรั่วตั้งแต่แรก แล้วไอการเป็นฮีโร่คนเดียวในบริษัทแบบนี้ ผลกระทบในระยะยาวมันร้ายแรงแค่ไหนครับ
มันทำให้ธุรกิจขยายตัวไม่ได้เลยค่ะ ลองจินตนาการดูนะคะว่า ถ้าทุกอย่างต้องผ่านการตัดสินใจของเราคนเดียว
อ๋อ เพดานการเติบโตของบริษัทก็คือตัวเราเอง
ใช่เลยค่ะ ก็คือเวลาและพลังงานของเราที่มีอยู่อย่างจำกัด พอเราหมดแรง บริษัทก็หยุดโต และที่สำคัญกว่านั้นคือ มันเป็นธุรกิจที่ส่งต่อได้
ส่งต่อไม่ได้
ค่ะ ไม่มีใครอยากซื้อกิจการที่พอเจ้าของเดิมเดินออกไปแล้ว ทุกอย่างจะพังครืนลงมา มันกลายเป็นภาระที่ผูกติดกับตัวเราไปตลอดชีวิต จนเราไม่สามารถลาพักร้อนได้จริง ๆ ด้วยซ้ำ
ที่น่ากลัวกว่านั้นคือมันสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่รอคำสั่งด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ
เพราะทีมงานเห็นว่าสุดท้ายเดี๋ยวฮีโร่ก็จะลงมาจัดการให้เอง พวกเขาก็จะค่อยๆ เลิกคิดแก้ปัญหาด้วยตัวเอง ขาดแรงจูงใจในการสร้างระบบป้องกัน กลายเป็นว่าเรากำลังสอนให้ทีมพึ่งพาเราโดยไม่รู้ตัว
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ เรากำลังสร้างกองทัพที่รบไม่เป็น ถ้าไม่มีแม่ทัพอย่างเราคอยสั่งทุกฝีก้าว นั่นไม่ใช่การสร้างธุรกิจนะคะ แต่เป็นการสร้างภาระที่มันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ เป้าหมายที่แท้จริงของการเป็นเจ้าของธุรกิจ ไม่ใช่การสร้างบริษัทที่ขาดเราไม่ได้ แต่คือการสร้างบริษัทที่สามารถวิ่งต่อไปได้ดีเยี่ยม
แม้ในวันที่ไม่มีเราอยู่ก็ตาม
ใช่ค่ะ
พอเราพูดถึงปัญหาเดิมๆซ้ำๆที่ทำให้เราต้องกลายเป็นฮีโร่เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าโวยเรื่องเดิม พนักงานทำพลาดจุดเดิม ของขาดสต็อกแบบเดิมๆ มันทำให้ผมนึกถึงแนวคิดหนึ่งที่ว่าไอ้สิ่งที่เราเห็นเนี่ย มันไม่ใช่เหตุการณ์นะ แต่มันเป็นแค่อาการของโรคที่มันซ่อนอยู่ลึกกว่านั้น
ใช่เลยค่ะ นี่คือจุดเปลี่ยนทางความคิดที่สำคัญมากเลย คือคนส่วนใหญ่อะมองปัญหาที่เกิดขึ้นตรงหน้า เป็นแค่เหตุการณ์ที่แบบเกิดแล้วก็จบไปเป็นครั้งครั้งๆแต่ในความเป็นจริงมันคืออาการที่กำลังฟ้องเราว่า เฮ้ย ระบบเบื้องหลังมันมีปัญหาอยู่นะ
เปรียบเทียบง่ายๆ ก็เหมือนเราปวดหัวบ่อยๆ แล้วก็กินแต่ยาแก้ปวด
ใช่เลยค่ะ นั่นคือการแก้ปัญหาแบบเหตุการณ์ คือกินยาทุกครั้งที่ปวดมันก็หายไปชั่วคราว แล้วเดี๋ยวก็กลับมาเป็นอีก
อ๋อ แต่การแก้ปัญหาที่ระบบก็คือการไปหาหมอเพื่อตรวจเลยว่าสาเหตุที่แท้จริงของอาการปวดหัวคืออะไร
ถูกต้องค่ะ
อาจจะเพราะนอนน้อยเกินไป เครียดสะสม หรือมีปัญหาสายตา แล้วก็ไปแก้ที่ต้นตอเหล่านั้น เพื่อให้อาการปวดหัวมันไม่กลับมาอีก
ภาพนั้นชัดเจนมากเลยค่ะ ในทางธุรกิจก็เหมือนกัน สมมุติว่าพนักงานฝ่ายขายคนสำคัญลาออก การแก้ที่เหตุการณ์ก็คือ รีบประกาศหาคนใหม่ สัมภาษณ์ แล้วก็รับเข้ามาทำงานให้เร็วที่สุดเพื่ออุดช่องว่าง
อืม ครับ
แต่การแก้ที่ระบบคือการตั้งคำถามว่าทำไมเขาถึงลาออก โครงสร้างค่าตอบแทนของเราจูงใจพอไหม เรามีเส้นทางการเติบโตในสายอาชีพให้เขาเห็นหรือเปล่า วัฒนธรรมองค์กรของเรามีปัญหาอะไรซ่อนอยู่หรือไม่
โอ้โห คำถามมันลึกกว่ากันเยอะเลยนะครับ
ค่ะ แล้วการตอบคำถามพวกนี้ล่ะค่ะ ที่จะนำไปสู่การออกแบบระบบการดูแลพนักงานใหม่ทั้งหมด เพื่อลดอัตราการลาออกของคนเก่งๆ ในอนาคต
เข้าใจเลยครับว่ามันลึกซึ้งกว่ากันมาก แต่สิ่งที่น่ากังวลที่สุดของการที่เรามัวแต่แก้ที่เหตุการณ์ หรือกินแต่ยาแก้ปวดไปวันๆเนี่ย มันคืออะไรครับ
คือต้นทุนค่าเสียโอกาสของเวลาในการคิดของเจ้าของธุรกิจค่ะ
เวลาในการคิด
ใช่ค่ะ ทุกนาทีที่เราใช้ไปกับการดับไฟ คือนาทีที่เราไม่ได้ใช้ไปกับการวางแผนกลยุทธ์ การพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ การสร้างความสัมพันธ์กับ partner หรือการมองหาตลาดใหม่ๆ ซึ่งงานเหล่านั้นต่างหากคืองานที่สร้างการเติบโตอย่างแท้จริง มันเหมือนกัปตันเรือที่มัวแต่ก้มหน้าก้มตาวิดน้ำออกจากห้องเครื่อง
จนไม่มีเวลาเงยหน้าขึ้นไปมองแผนที่ ดูที่ทางลม หรือมองหาแผ่นดินใหม่ ๆ เลย
ใช่ค่ะ สุดท้ายเรือก็ลอยวนอยู่ที่เดิมไม่ได้ก้าวหน้าไปไหน
พอตระหนักได้ว่าต้นทุนที่เสียไปมันมหาศาลขนาดนี้แล้วคำถามคือ แล้วเราจะดึงตัวเองออกจากวงจรนักดับเพลิงนี้ได้อย่างไรครับ จุดเริ่มต้นจริง ๆ ของการเปลี่ยนแปลงมันหน้าตาเป็นยังไง
จุดเปลี่ยนที่ทรงพลังสุดๆนะคะ เริ่มต้นง่าย ๆ เลยค่ะ จากการเปลี่ยนคำถามที่เราถามตัวเองและทีมงาน
เปลี่ยนคำถาม
ใช่ค่ะ เวลาเกิดปัญหาขึ้นมาคำถามส่วนใหญ่ที่ได้ยินคืออะไรคะ จะแก้ปัญหานี้ยังไงให้เร็วที่สุดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ หรือเลวร้ายกว่านั้นคือ ใครทำผิด
นั่นเลยค่ะคำถามพวกเนี้ยมันจะทำให้เราวนอยู่กับการแก้ที่ปลายเหตุ
แล้วคำถามที่ถูกต้องควรจะเป็นแบบไหนครับ
คำถามที่จะยกระดับธุรกิจได้คือ 1. ทำไมปัญหานี้ถึงเกิดขึ้นตั้งแต่แรก
อืม
2. กระบวนการทำงานตรงไหนของเราที่ปล่อยให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นได้ และ 3.
เราจะออกแบบระบบอะไรขึ้นมาใหม่ เพื่อรับประกันว่าปัญหานี้จะไม่เกิดขึ้นซ้ำอีก
ถูกต้องค่ะ การเปลี่ยนคำถามจากใครเป็นทำไมและอย่างไร จะเปลี่ยนโฟกัสจากการล่าแม่มด มาเป็นการสร้างระบบที่ดีขึ้นทันทีเลย
การเปลี่ยนคำถามนี่เองที่เปลี่ยนบทบาทของเราไปเลย จากเดิมที่เป็นผู้เล่นที่วิ่งแก้ปัญหาในสนาม กลายมาเป็นโค้ชหรือสถาปนิกที่มองเกมจากข้างสนาม เพื่อออกแบบแผนการเล่นใหม่ทั้งหมด แต่มันก็มีประเด็นที่น่าสนใจนะครับ แนวคิดนี้มันนำไปสู่การกระทำที่อาจจะขัดใจเจ้าของธุรกิจหลายคน นั่นคือการยอมช้าลง
ใช่ค่ะ
เพื่อที่จะไปได้เร็วขึ้นในระยะยาว
ถูกต้องเลยค่ะ มันคือการยอมหยุดเพื่อคิด ชะลอเพื่อออกแบบ และสละเวลามาสร้างมาตรฐานการทำงานที่ชัดเจน ไม่ว่าจะเป็น Standard Operating Procedures หรือที่เราเรียกกันว่า SOPs Checklist หรือคู่มือการฝึกอบรมพนักงานใหม่
ครับ ซึ่งหลายคนมองว่าเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องของบริษัทใหญ่ เป็นเรื่องน่าเบื่อ เสียเวลา
ใช่ค่ะ
ผมได้ยินบ่อยมากเลยว่า ธุรกิจเรายังเล็กอยู่ ไม่ต้องมีเอกสารอะไรพวกนี้ให้วุ่นวายหรอก แต่จริง ๆ แล้วมันอาจจะกลับกันหรือเปล่าครับ คือเราต้องมีสิ่งเหล่านี้ก่อนถึงจะใหญ่ได้
กลับกันโดยสิ้นเชิงเลยค่ะ การสร้างมาตรฐานไม่ใช่เรื่องสำหรับบริษัทใหญ่ แต่เป็นเรื่องสำหรับบริษัทที่อยากจะใหญ่
อ๋อ
ถ้าคุณภาพงานของเรายังขึ้นขึ้นลงลงตามอารมณ์ของคนทำ หรือถ้าพนักงานคนเก่งคนหนึ่งลาออกไปแล้วกระบวนการทำงานนั้นพังไปด้วย นั่นแปลว่าธุรกิจของเรายังเป็นแค่งานฝีมือ ไม่ใช่ระบบที่ขยายผลได้
อืม
การสร้างมาตรฐานคือการลงทุนที่อาจจะช้าในวันนี้ เพื่อที่เราจะไม่ต้องกลับมาเสียเวลาแก้ปัญหาเดิมๆไปอีก 5 ปีข้างหน้า มันคือการถอดความเก่งของคนออกมาใส่ไว้ในระบบทำให้ธุรกิจเดินหน้าได้ โดยไม่ต้องพึ่งพาใครคนใดคนหนึ่งค่ะ
พอเราลงทุนลงแรงยอมช้าลงเพื่อสร้างระบบพวกนี้แล้วเนี่ย เราจะรู้ได้ยังไงครับว่าเรากำลังมาถูกทาง มีสัญญาณอะไรบ่งบอกบ้างว่าเราเริ่มถอดหมวกนักดับเพลิงออกได้แล้ว
อืม มีสัญญาณที่ชัดเจนหลายอย่างให้เราคอยสังเกตเลยค่ะ ข้อแรกเลยนะ โทรศัพท์จะเงียบลง
โอ้โห
แชทเด้งน้อยลงเราจะไม่ใช่คนแรกที่ทุกคนจะวิ่งหน้าตาตื่นเข้ามาหาเมื่อเกิดปัญหา
นั่นแปลว่าทีมเริ่มจัดการเองได้แล้ว
ใช่ค่ะ เขามีกระบวนการมีอำนาจในการตัดสินใจแก้ปัญหาเบื้องต้นได้ด้วยตัวเองแล้ว
แค่ข้อแรกนี่ก็เหมือนฝันที่เป็นจริงของเจ้าของธุรกิจหลายคนเลยนะครับ
จริงค่ะ สัญญาณข้อที่ 2 ที่ชัดเจนมากคือธุรกิจสามารถเดินต่อไปได้ แม้ในวันที่เราไม่อยู่
อืม
ลองทดสอบง่ายๆ ด้วยการไปพักร้อนจริง ๆ สักหนึ่งสัปดาห์ ปิดการติดต่อทุกช่องทางเลยนะคะ แล้วกลับมาดูว่าบริษัทยังอยู่รอดปลอดภัยดีไหม นั่นคือบทพิสูจน์ของระบบที่เราสร้างขึ้นมาค่ะ
แล้วมีอะไรอีกไหมครับ นอกจากเรื่องความสงบสุขส่วนตัวที่เพิ่มขึ้น
มีค่ะ ข้อต่อมาคือ ปัญหาที่เกิดขึ้นจะเริ่มเป็นปัญหาใหม่ ๆ ที่เราไม่เคยเจอ
อ๋อ ไม่ใช่ปัญหาเดิม
ไม่ใช่ปัญหาเดิมๆที่วนกลับมาหลอกหลอนเราซ้ำแล้วซ้ำเล่า และข้อสุดท้ายที่สำคัญที่สุดนะคะ คือเมื่อเราเปิดปฏิทินดูจะพบว่ามันมีพื้นที่ว่างสำหรับการคิดมากขึ้น
ๆ พื้นที่ว่าง
ค่ะ เราจะมีเวลาอ่านหนังสือ ไปพบปะผู้คนเพื่อหาโอกาสใหม่ๆ หรือแค่นั่งคิดวางแผนกลยุทธ์ระยะยาวเงียบๆ เวลาของเราจะเปลี่ยนจากเวลาลงมือทำมาเป็นเวลาในการคิดมากขึ้นเรื่อยๆ
ฟังดูดีมากเลยครับ แต่มันก็มีคำถามตามมาว่า ถ้าธุรกิจมันเติบโตขึ้น ปัญหามันก็ต้องเยอะขึ้นตามใช่ไหมครับ สุดท้ายเราก็ต้องกลับไปวุ่นวายเหมือนเดิมหรือเปล่า
นี่เป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนที่น่าสนใจมากเลยค่ะ ความจริงคือเมื่อธุรกิจเติบโตอย่างมีระบบ ปัญหาในเชิงปริมาณจะลดลงอย่างมหาศาล
ลดลง
แต่ปัญหาในเชิงคุณภาพจะเพิ่มสูงขึ้นค่ะ
ปัญหาเชิงปริมาณกับคุณภาพเนี่ยมันต่างกันยังไงครับ พอจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะ ปัญหาเชิงปริมาณคือปัญหาจุกจิกรายวัน เช่น ส่งของผิด ลูกค้าโวยวายเรื่องเล็กน้อย พนักงานมาสาย ตามเก็บเงินลูกค้าไม่ได้สักที
ครับ ปัญหาที่กินเวลาและพลังใจ
ใช่ค่ะ แต่ไม่ได้สร้างการเติบโต เมื่อเรามีระบบที่ดี ปัญหาพวกนี้จะหายไปเกือบหมด แต่เราจะได้เจอกับปัญหาเชิงคุณภาพแทน
อย่างเช่นอะไรครับ
อย่างเช่น แทนที่จะมานั่งปวดหัวว่าเดือนนี้เงินจะพอจ่ายพนักงานไหม เราจะเริ่มขบคิดปัญหาว่าเราควรจะระดมทุนซีรีส์ A จากที่ไหนดีเพื่อขยายธุรกิจไปต่างประเทศ
โห สเกลมันต่างกันเลย
ต่างกันมากค่ะ หรือแทนที่จะมานั่งแก้ปัญหาพนักงานคนเดียวทะเลาะกัน เราจะต้องคิดว่าจะออกแบบโครงสร้างองค์กรและ career path ทั้งหมดอย่างไร เพื่อรักษาคนเก่งระดับท็อปเอาไว้ให้ได้ ปัญหาเหล่านี้ซับซ้อนกว่า ท้าทายกว่า และการแก้ปัญหาพวกนี้ได้ คือสิ่งที่ขับเคลื่อนธุรกิจให้ก้าวกระโดดอย่างแท้จริงค่ะ
เห็นภาพชัดเจนเลยครับ มันคือการเปลี่ยนสนามรบจากการสู้รบในสมรภูมิเล็ก ๆ น้อย ๆ รายวัน มาการวางยุทธศาสตร์ในสงครามที่มันใหญ่ขึ้น
ใช่เลยค่ะ ถ้าอย่างนั้นพอจะสรุปหัวใจสำคัญของเรื่องราวทั้งหมดที่เราคุยกันในวันนี้ได้ไหมครับ
ได้ครับ หัวใจสำคัญของมันคือ การย้ายที่ของความภาคภูมิใจค่ะ
ย้ายที่ของความภาคภูมิใจ ใช่ค่ะ วันไหนที่เราเลิกภูมิใจกับการที่ตัวเองแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้เก่ง และย้ายความภาคภูมิใจนั้นไปอยู่ที่การสร้างระบบที่ยอดเยี่ยมจนปัญหาเหล่านั้นไม่เกิดขึ้นอีก วันนั้นคือวันที่ธุรกิจของเราได้เปลี่ยนระดับไปแล้วอย่างสิ้นเชิง ธุรกิจที่เติบโตอย่างยั่งยืนและแข็งแกร่ง ไม่จำเป็นต้องมีเสียงดัง ไม่ต้องวุ่นวาย ไม่ต้องการฮีโร่ มันแค่ทำงานของมันไปได้อย่างราบรื่นและเงียบเชียบ โดยที่เราสามารถถอยออกมามองความสำเร็จนั้นได้อย่างภาคภูมิใจค่ะ
เป็นบทสรุปที่ทรงพลังและเปลี่ยนมุมมองได้จริง ๆ ครับ ก่อนจะจากกันไปอยากจะทิ้งคำถามให้ลองกลับไปคิดกันดูนะครับ ลองเปิดปฏิทินในสัปดาห์ที่ผ่านมา แล้วนับดูจริง ๆ จังๆว่า มีกี่ชั่วโมงที่ถูกใช้ไปกับการดับไฟ และมีกี่ชั่วโมงที่ถูกใช้ไปกับการออกแบบระบบป้องกันไฟไหม้คำตอบของคำถามนี้อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในธุรกิจก็เป็นได้ ถ้าคุณชอบแนวคิดแบบนี้ และอยากพัฒนาความคิดเพื่อเปลี่ยนชีวิต กดติดตามช่อง ThinkerPath Podcast ไว้เลย เพราะเราจะกลับมาพร้อมแนวคิดดีๆ แบบนี้ทุกวัน แล้วเจอกันในตอนต่อไป